สวัสดีค่ะ หมาตีเลย เสียงดังอ๋อไม่ชอบเสียงดังอ่ะโอเคหนึ่ง
เดี๋ยวยังไง
โอเคเอาใหม่ห้าสี่สามสอง
เอ้ยขอบคุณมาก
อุ้ยแอร์มึงเหมาะนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูถ่ายก่อน
มันไม่เคย มันไม่เคยซื้อน้ำร้านมึงเลยเว้ยแต่ว่ามันกินจากกูตลอดเลยกูงงมากเลยเว้ย
ใช่ แล้วคือเต็มใจแบบรีวิว
ไม่แล้วนี่ก็คือยังอัดอยู่ไม่ได้
อ๋อใช่
ก็คือพักเบรกแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่าตอนนี้ผู้กำกับถ่ายรีวิวน้ำผลไม้ให้กับเพื่อนอยู่นะคะ
รีวิ วค่ะ อีแอร์ถือแบบแก้วด้วยดี
ตะกี้หมากวนตอนนี้เพื่อนกวน
นี่อีแอร์สวยไป
รอให้เสร็จก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวเราเข้ามาเข้ารายการกันค่ะ
มึงอะไรนะ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับ
อุ้ย
<laughs> สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเป็นคลิปเปิดช่องของแป๋มอีสไดโนเสาร์เลยนะคะอ้าวอีแอร์เห็นไหมกล้องเปลี่ยน
มันเป๊ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
ไม่ขออีกรอบ หนึ่งสองสาม
คลิปนี้นะคะเป็นคลิปเปิดช่องของแป๋มอีสไดโนเสาร์เลยค่ะวันนี้ตื่นเต้นมากนะคะเพราะว่าจะมาในคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งของรายการ จะเป็นคอนเทนต์หนึ่งของช่องนะคะนั่นก็คือรายการ lovertalk นั่นเองค่ะก็อย่างที่ทุกคนทราบดีว่าแป๋มเนี่ยพูดมากนะคะดังนั้นแป๋มก็เลยชวนทุกคนพูดมากไปด้วยกันนั่นเองนะคะแล้วก็จะมาชวนหลายๆคนคุยในเรื่องราวต่างๆนะคะว่าเรื่องราวของชีวิตเขานั้นจะเป็นยังไงแล้วก็อาชีพการงานที่เขาทำอยู่หรือเรื่องอะไรที่น่าสนใจนะคะก็จะไปชวนเขาคุยเกี่ยวกับเรื่องนั้นกันค่ะวันนี้นะคะแป๋มก็มีแขกรับเชิญพิเศษค่ะนั่นก็คือใครคะคุณโอดอนนั่นก็คือ pamisdinosaur อีกคนนึงนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะก็แป๋มไปรยาสังขารจินดานะคะอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะตอนนี้ทำงานอะไรอยู่บ้างคะตอนนี้ก็มีหลายอาชีพมากเพราะว่าเป็นทั้งอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ไม่รู้ไม่ค่อยกล้าเรียกว่าตัวเองว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์เท่าไหร่ก็นั่นแหละไม่รู้จะจะเรียกว่าอะไรเหมือนกันก็คือเป็นคนที่มียอด follow ใน ไอ จี เยอะแค่นั้นเองก็เป็น casting เอ็ม วี แล้วก็เป็น art director แต่จริงๆส่วนใหญ่หลักๆเริ่มเปลี่ยนมาทำ casting แหละก็จะมีพี่ผู้กำกับแบบเรียกๆไปช่วยบ้างและตอนนี้ที่ทำอยู่เนี่ยหลายๆอาชีพเนี่ยคือใช่ความฝันไหมคะจะพูดว่าความฝันไหมมันมันมันก็ไม่มันก็ไม่เชิงอะคือตอนเด็กๆอะอยากเป็นนักแสดงอยากเป็นนักร้องคือชอบแบบแนวเนี้ยมาตั้งแต่เด็กแล้วเว้ยแล้วทีนี้ปุ๊บพอโตมามันก็เริ่มเริ่มหายหายเข้าใจปะพอมาเรียนนิเทศก็เลยเหมือนแบบเริ่มเริ่มได้กลับมาแบบเอองั้นทำเบื้องหลังละกันเพราะว่าเบื้องหน้ามันก็ไม่ได้แบบว่าใช่ว่าทุกคนแบบจะเป็นได้หรือแบบอยู่ดีอยากเป็นก็เป็นได้เลยอะไรเงี้ยมันมันก็ไม่ใช่เว้ยถือว่าตอนนี้ก็เออมันก็ใกล้ความฝัน
ในระดับหนึ่ง
ในเออในระดับหนึ่งในในในตอนเด็กๆแป๋มจะถือคติเว้ยว่าแบบเราควรแบบพยายามได้เว้ยแต่ถ้าสุดท้ายแล้วแบบอย่าพยายามจนมากเกินไปจนมันไม่เป็นตัวเองอะไรเงี้ยแต่พอเราร้องเพลงเรารู้สึกว่าพอเราพยายามมากเกินไปอ่ะมันเริ่มไม่เป็นตัวเองแล้วอะไรเงี้ยเออมันไม่ใช่สิ่งที่เราทำได้ดีมากเท่ากับคนอื่นก็เลยมาทำในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าตัวเองทำได้ดีดีกว่าพอเราทำได้ดีเราก็จะชอบไงแล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็ดีดีๆขึ้นไปเรื่อยๆอืมผลงานการแสดงมีอะไรบ้างก็ส่วนใหญ่จะเป็น เอ็ม วี แล้วก็ซีรีส์มีอยู่สองเรื่องนั่นก็คือซีรีส์เอ่อเด็กใหม่มันเป็นตอนห้องปิดตายคือตอนนั้นน่ะยังเล่นไม่ค่อยเก่งเลยเว้ยคือแสดงแบบ เศร้า <laughs> แสดงแบบเศร้าเพราะว่าแบบว่าไม่รู้ logic การแสดงจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็พอหลังจากนั้นก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมแบบเราทำไม่ได้ดีเลยวะอะไรเงี้ยเออเราก็เลยพัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึง story กักตัวนาดาวเออที่เล่นเป็นแป๋มก็คือกูก็ไปแป๋มปะวะเออนั่นแหละก็คือที่เล่นเป็นแป๋มนั่นแหละก็รู้สึกว่าแบบตัวเองตั้งใจมากๆเว้ยเริ่มเข้าใจอะไรหลายๆอย่างการแบบการแสดงมากขึ้นแล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าพึงพอใจกับงานล่าสุดมากนั่นก็คือกักตัวซีรีส์ของนาดาวนั่นเองการเป็นนักแสดงเนี่ยมันก็ต้องรับการฝึกฝนแล้วก็ฝึกตัวเองมากเราพยายามมากเว้ยจนรู้สึกว่าเออเราเริ่มทำมันได้ดีแล้วคนเริ่มเห็นงานเราแล้วก็เริ่มแบบเฮ้ยเออทำได้ดีนะเริ่มมีคำชมมามันก็กลายเป็นว่าเหมือนเราก็ชอบไปโดยปริยายมันก็กลายเป็นแบบเออเราได้ทำตามความฝันจริงๆแล้วก็ชอบมันแล้วก็รักมันตั้งแต่เด็กจนทุกวันนี้จริงๆอะไรประมาณนี้และถ้าพูดถึงงาน เอ็ม วี เงี้ยเคยเล่น เอ็ม วี ไหนไปแล้วบ้าง หู เอ็ม วี แบบ เอ็ม วี เล่นมาเยอะมากเลยอะเล่นมาตั้งแต่แบบมีไทม์ของประซุยประซุยที่รู้จักกันเยอะๆก็จะเป็นเกียรติของเดเยอแล้วก็ พวก ไม่ได้ต้องการรักแท้ตอนนั้นยังใส่เหล็กดัดฟันอยู่เลยเล่นกับอีโมโม่แล้วก็มีปรากฏการณ์เวอร์ชันภาษาจีนของพี่โตแล้วก็มีแค่อีกครั้งเดียวของเดอะฟลามิงโกมีหนีของแบ็คชิปมียอมของเยนเต็ดออกมาได้หรือยังของ ของอะไรวะ
แลบบิด
เออ Anatomy Rabbit แล้วก็มีคนเดิมของนิวจิ๋วแล้วก็
กูนี่
จริงๆมี
แบบคนที่ เอฟ ซี พี่แบบจริงๆคือกูค่ะ
<laughs> คือมันจะไม่ได้จริงๆคือมันเยอะเล่นเล่นมาเยอะมากแล้วก็เล่นแม่งแต่เพลงแบบเศร้าๆไม่ค่อยเล่นดีเท่าไหร่มีคนเดิมของพี่นิวจิ๋วนี่แหละที่ที่แบบ มีการแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วก็เดี๋ยวจะมีที่ออกมาอีกเป็นของวง
ชอบ
Rooftop ให้ไปรอติดตามดูว่าเป็นอะไรแล้วก็
เอานะ
อ๋อมีอีกเพลงหนึ่งคือเพลงของประซุยประซุยเหมือนกันชื่อเพลง Walk ซึ่งพ่วงกับยังไม่ได้ตัดต่อเพลงเลยลงแต่ teaser แล้วก็ ประซุยปล่อยประมาณ ปล่อยเพลงใหม่ประมาณ สามสี่ เพลงเพลงที่กูถ่ายมาตั้งแต่กูผมยาวเพลงกูผมสั้นก็คือยังไม่ออกอืมก็เราดูกันไม่ได้กดดันพุ่มกับเลยไม่ได้เลยแล้วที่ไล่มาทั้งหมดเนี่ยชอบ เอ็ม วี ตัวไหนสุดคือถ้า เอ็ม วี ที่ชอบมากที่สุดแล้วรู้สึกว่ามันเป็นตัวเองมากมันถ่ายทอดความเป็นเราได้ดีที่สุดอะคือเพลง Time ของประซุยประซุย ตอนนั้นน่ะที่ถ่ายเพลง Time อะคือเราเริ่มต้นในการทำงานช่วงแรกๆแบบ แรกเลยอะเออแล้วตอนนั้นยังผมยาวสวยนะซ้ายไปถ่ายที่มหาสารคามเออก็ลากซิดนีย์ไปด้วยจำได้ซิดนีย์คือน้องสาวนะคะถ้าใครไม่รู้ปิ้งขึ้นมาตรงนี้หน้ามันขึ้นมาตรงนี้อืมนั่นแหละจบออกไปแล้วทีนี้ <laughs> พองานมันออกมาเราแบบ เราดีใจมากมันเป็น เอ็ม วี ตัวแรกของปะซุยด้วยแล้วก็เรารู้สึกว่ามันเป็นเรามากเลยเว้ยตอนนั้นยังเล่นไม่เป็นเลยยังแข็งอยู่เลยอะแต่เหมือนแบบเขาใช้ฟุตเวลาเราเผลอแบบเยอะมากมันก็เลยรู้สึกว่าแบบเออมันเป็นอีกมุมมองหนึ่งของของตัวเราอะก็เลยชอบมากเพราะว่างานอะตรงจริตกับตัวเองด้วยอะไรประมาณนี้แล้วก็มีเพลงวอล์กของปะซุยปะซุยนี่แหละที่ยังไม่ได้ออกที่ชอบมากๆอย่าง เอ็ม วี เพลงนี่มีงานไหนบ้างคะที่ทำ casting งาน cast ใช่ไหมงาน cast ก็ เอ่อผลงานแบบที่หลักๆเลยก็จะมีเพลงช็อกโกแลตของปะซุยปะซุยแล้วก็มีเอ่อ มีแค่เนี้ย <laughs> มีแบบเพลงแบบช็อกโกแลตของปะซุยปะซุยเออแล้วก็แบบที่จะมีต่อๆมาก็ยังมีอีกเออตอน่นี้ก็คืออ่ะอย่างเช่นพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะไปถ่าย
อีเชี่ยแอะ เออยังทำอยู
เอ็ม วี วงเมอร์อะไรเงี้ยเออเราก็เป็นคนทำ cast อะไรเงี้ยแล้วก็จะมีผลงานออกมาให้ดูเรื่อยๆนั่นแหละเออก็แบบกำลังแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเริ่มเริ่มทำอยู่อะไรประมาณนี้อืมจริงๆก็มีแบบของ เอช ที เอฟ ด้วยที่แบบหาน้องผู้หญิงมานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอืมๆแล้วนอกเหนือจากงาน casting นี่เบื้องหลังอื่นๆเคยทำอีกไหมคะก็อย่าง art di งานแรกก็จะเป็น เอ็ม วี ชลาภาพของพี่เฟรมพ่วงกับชื่อเพลงมันว่าคนที่ไปก่อนอันนั้นคืองาน art di งานแรกและงานสุดท้าย <laughs> เพราะว่ากูทำไปกูทำไปก็ดีเลยก็คือทำได้ดีแหละแต่ว่าไม่ได้มีความเตรียมพร้อมเท่ากับ art di คนอื่นไงแต่ก็ช่วยช่วยทำให้กับเบื้องหลังคนอื่นๆได้เป็นลูกมือเป็นอะไรเงี้ยได้แล้วชอบออกกองชอบทำงานในกองถ่าย แล้วทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามาเนี่ยคือจุดเริ่มต้นมันคือตรงไหนจริงๆอ่ะเริ่มเล่น เอ็ม วี ก่อนจากพี่ปั้นเป็นโมเดลลิ่งของวิลโมขึ้นมาปึ้งนั่นแหละคือตอนแรกอยู่โมกับพี่ปั้นก่อนพี่ปั้นก็จะป้อนงานให้ก็คือ เอ็ม วี อะไรอย่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บเล่น เอ็ม วี ไปสองตัวแน่นอนว่ายังไม่ค่อยมีใครรู้จักหรอกเพราะว่าเราก็ยังดัดฟันอยู่เนาะแล้วก็มีพี่มินโซติ้งนี่คือพี่มินโซ เป็นตากล้องเออพี่มินโซเนี่ยเขาเปิดเพจใหม่ชื่อเพจลิมินจำได้แล้วก็ให้เราไปถ่ายเป็นคนแรกคือพี่มินเนี่ยชวนไปถ่ายรูปแล้วเราก็แบบเออไปถ่ายก็ได้เผื่อแบบได้งานทำเพราะพ่อก็ไม่ให้เงินตั้งแต่เล่น เอ็ม วี แรกแล้วอะเข้าใจป่ะมึงแล้ว แล้วกูก็เลยต้องเออกูก็เลยต้องดิ้นรนไงกูก็เลยต้องเออเออหาหางานหาเงินทำ thesis ด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างงี้เห็นเขาชวนไปก็เออไปถ่ายก็ได้วะและสรุปคือเปี้ยงป้างเลยอะภายในเซตเดียวอะไรเงี้ยนั่นก็คือเซตรูปฉากสีแดงพี่มินถ่ายมาแล้วก็แบบอยู่ดีก็บูมเลยจากคนฟอสามพันกว่าเป็นแบบเป็นหมื่นอะคือขึ้นภายในไม่กี่วันแล้วก็ในเซตภาพเซตเดียวอะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่าคนแบบมาไลค์
ปัง
ไอ จี ปกติสามร้อยคือตอนนี้กลายเป็นแบบพันอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆแบบได้มีการวางแผนอะไรก่อนหน้านี้ไหมอย่างเช่นแบบต้องเรียนม.ปลายเรียนอะไรแล้วก็แบบตอนเข้ามหาลัยแบบตัดสินใจเลือกยังไงที่แบบเลือกมาเรียนนิเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยเออเออช่วงม หกเนี่ยก็จะเป็นช่วงตัดสินใจที่จะเริ่มเรียนอะไรเงี้ยของแต่ละคนใช่ไหมเราอ่ะก็เรียนวาดรูปมาตั้งแต่ประมาณแบบช่วง ช่วงไหนวะแอร์ช่วงม ห้า
มห้า
เออช่วงม ห้าได้ที่แบบเราแบบเริ่มติววาดรูปกันอะไรเงี้ยตอนนั้นก็คือจะเข้าเด็กเข้ามัณฑนศิลป์ของศิลปากรนั่นแหละคือแปะมาเป็นคนที่รู้ตัวเองอยู่แล้วว่าเราอ่ะไม่ใช่สายแบบเรียนวิชาการเลยเว้ยตอนเด็กๆอ่ะคิดว่ายังไงก็เรียนนิเทศแหละแต่พอโตมาก็แบบเออได้วาดรูปก็เออชอบ art ชอบ art อยู่แล้วก็แบบเป็นคนสุดท้ายที่ติวเนาะเพราะว่า ก็มีเพื่อนๆหลายคนที่ไม่บอกว่าใครก็แบบเรียนแล้วก็ทิ้งกูเออก็คือเรียนแล้วก็ทิ้งแล้วก็แบบไปเลยอยู่ดีก็ไม่ไปสอบแล้วก็บอกว่าจะให้กูวาดรูปทั้ง ทั้งปีอ่ะมันไม่ได้หรอกเว้ยให้รูปกูวาดรูปทั้งชีวิตอ่ะ กูทำไม่ได้ แล้วเราก็แบบเหลือกูคนเดียวมึงก็เลยไปติวแต่ว่าปรากฏว่าก็คือติดมสวติดที่อื่นหลายที่แหละแต่ว่าก็ไม่ไปสัมภาษณ์แล้วก็รู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่สาขาที่เราชอบอ่ะสุดท้ายแม่ก็บอกว่าเออเรียนนิเทศเถอะเพราะเขา
มึงเล่านั้นดิไปบางส่งบางแสนอะ
อ๋อ สุดท้ายแล้วอะก็คือติดมบูแล้วก็ตัดสินใจไปเข้ามบูแต่ว่าก็อยู่ได้แค่เจ็ดวันในการปรับพื้นฐานเพราะว่าแม่โทรมาร้องไห้ทุกวันเลยมึงอัดทำไม มึงตัดแบบนี้ลงเลยนะ ก็คือแม่โทรมาร้องไห้ทุกวันเลยแล้วคือตอนเด็กๆอะอ่อนแอคือแม่ห่วงมากแม่ห่วงสาวมากจริงๆแม่ก็โทรมาเป็นยังไงบ้างลูกแล้วคือแบบเข้าใจปะฉันก็ไม่ได้เป็นคนจิตแข็งตอนเด็กๆอะก็แบบ สบายดีแม่มันดีคือแบบรู้สึกแปลกประหลาดไปหมดเว้ยพอไปอยู่ที่นู่นอะเดินลงมาจากหอคนก็มองเลยก็ร้องไห้เศร้าเหี้ยอะไรไม่รู้เศร้าแม่งทุกวันไข้ขึ้นไม่ยอมไปเรียนวันแรกอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเศร้าเหี้ยชีวิตแบบเศร้ามากแล้วอยู่หอแบบหอพัดลมอะกูชีวิตกูแบบเศร้ามากข้าวก็ยังไม่กล้าลงไปซื้ออะเพราะเห็นแค่แม่ค้ามองหน้าก็แบบ กินมาม่าเซเว่นก็ได้อย่างเงี้ยเข้าใจปะคืองงกับชีวิตตัวเองคือใช้ชีวิตแบบเข้าใจคำว่าแบบคนไม่เคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยตัวเองปะแม่คือยังไม่ปล่อยให้นอนบ้านเพื่อนเลยแล้วอยู่ดีปล่อยให้ไปอยู่หออะแม่งเหมือนเสียศูนย์อะเข้าใจปะก็เลยแบบ ร้องไห้ขอกลับมาอยู่บ้านเพราะว่าเป็นคนติดบ้านมากคือแม่ห่วงไงก็อยู่แต่บ้านไงเออเพื่อนไปนอนบ้านกันกูก็ไม่เคยได้ไปอะเข้าใจใช่ปะ
แล้วสุดท้ายเรียนที่ไหน
แล้วสุดท้ายก็เลยมาเรียนมรังสิตก็คืออยู่ใกล้บ้านเพราะว่ามันยังทันอยู่ตอนนั้นอะ <laughs> มันยังแบบยังไม่ได้เปิดเทอมแบบจริงจังไงพ่อกับแม่ก็เออไม่เป็นไรอะไรเงี้ยไม่เป็นไรอะไรล่ะนั่งร้องไห้กอดคออยู่สามคน <laughs> แบบเออสุดท้ายก็มาอยู่มรังสิตแล้วก็เพราะว่ามันใกล้บ้านก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปเรียนอืมแล้วแบบพอเราบอกเออหรือเราไปเข้าแฟชั่นดีแม่ก็แบบหน้ามึงเย็บปักถักร้อยเหรอเข้าใจปะ <laughs> แบบใช่เหรอมึงเนี่ยนะแบบไม่ละเอียดอะไรเลยมึงทำคือแม่ก็จะรู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนแบบให้กูมานั่งสอยแบบเราก็ไม่ได้ทำได้อะเออเราได้แค่ออกแบบอะซึ่งแม่เขาก็รู้เขาเลยบอกว่าไปเรียนนิเทศเถอะเพราะว่าเขาว่ารู้สึกว่ายังไงเรามาทางนิเทศตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะก็เลยไปเรียนนิเทศสาขาโฆษณาเป็นสาขาที่เรารู้สึกว่ามันกว้างมันทำอะไรได้หลายอย่างอะไรเงี้ยก็เลยไปเข้าโฆษณา คือมันก็ต้องมีความแบบไขว่คว้ามากพอสมควรใช่ปะเราพยายามไขว่คว้าโอกาสมากแค่ไหน จริงๆอ่ะมันไม่มีอะไรง่ายอยู่แล้วเว้ยถูกปะมันต้องพยายามมันต้องดิ้นรนกันอยู่แล้วอ่ะคือช่วงแรกๆอ่ะตอนทำงานก็แบบร้องไห้หนักมากเว้ยเล่น เอ็ม วี ตัวแรกคือมีแต่คนคอมเมนต์ว่าแบบนางเอกยิ้มน่ากลัวมากแบบไม่สวยเลยผอมแห้งคือโดนแบบสารพัดต่างๆนานาถามซิดนีย์ได้เลยว่าแบบเราร้องไห้เราพูดว่าเราไม่ทำแล้วนะงานอ่ะไม่ทำแล้วอะไรเงี้ยแบบจนกระทั่งมี เอ็ม วี ที่สองอ่ะก็เพิ่งรู้ว่าโอเคมันเงินมาเราก็ต้องทำ <laughs> คือสุดท้ายแล้วเราก็ต้องหาเลี้ยงดูตัวเองเข้าใจ feeling ปะเราโชคดีที่เป็นคนที่แบบหน้าขึ้นกล้องเว้ยแล้วก็เป็นคนที่พูดมากพูดเก่งก่อนหน้านี้ก็คือแบบพูดน้อยมากเข้าใจปะก็ไม่ค่อยพูดอะไรต่อคนแปลกหน้าอะไรเงี้ยคือทุกอย่างประสบการณ์มันจะสั่งสอนเราเว้ยทำให้เรากล้ามากขึ้น และอย่างอนาคตอะเราได้วางแผนไว้บ้างไหมว่าอยากจะทำอะไรต่อๆไป ก็คืออนาคตอะคิดแผนไว้เยอะมาก ก็เนี่ยแหละเริ่มต้นอย่างแรกก็คือเรากะว่าจะทำ YouTube คือที่ทำ YouTube เนี่ยแค่อยากให้ทุกคนเห็นหลายมุมมองของอินฟลูเอนเซอร์มันไม่ใช่มีแค่เครื่องสำอาง มีแค่ความสวย มีแค่ไลฟ์สไตล์ที่ดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราอยากจะแบบแชร์กับทุกคนดูว่าจริงๆชีวิตคนเรามันไม่จำเป็นต้อง perfect ก็ได้ มันมีจุดบกพร่องเยอะแยะ มันก็เป็นเรื่องปกติอะเออ เรารู้สึกว่ามันก็ต้องยอมรับความแตกต่างให้ได้ คือจริงๆอะโอเค ปิดรายการเลยเนาะ จริงๆรายการเนี้ยเออที่ทำอยู่เนี่ยก็คือมีน้องๆอะเวลาเราตั้ง คิว แอนด์ เอ ก็จะมีคนหลายคนมาบอกเราแบบท้อแท้กำลังใจบ้างไม่มั่นใจตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าไม่รู้หนูมาทางไหน หนูไม่รู้จะเรียนอะไรดี คือหลายคนค้นหาตัวเองไม่เจอ เราก็เลยอยากจะมาทำรายการนี้เพื่อเผยแพร่มุมมองของคนต่างๆ แต่ละคนเรียนมาแต่ก็ทำงานไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย เราอยากจะนำเสนอในมุมมองที่หลากหลาย อย่างเช่นเพื่อนฉันขายน้ำไงจอลลี่แลบ
ขายน้ำกว่า
อืมใช่
มึงอยากทำมึงอยาก
tie-in ไง
ช่วงโฆษณา
tie-in
มึงเราขึ้น เดี๋ยวกูต้องเดี๋ยวกูต้องจ่ายแล้วเนี่ย
tie-in ถูกต้อง
เอากี่วิวจ่ายเนี่ย
แล้วเขียนว่า
กี่
add ไลน์จอลลี่แลบไปนะคะ
ถ้าเกิดว่าครบหนึ่งพันวิว เจ้าของจอรี่แลบต้องจ่ายให้ YouTube พี่แป๋มหนึ่งหมื่นบาท
โอ้โหสปอนเซอร์ที่ดีค่ะ นิเทศโฆษณามาก็ขายคั้นน้ำ
ก็คือไม่มีงานทำ
<laughs> ก็คือไม่มีงานทำช่วงโควิดเดี๋ยวไล่ออกทุกอย่างมาเรียนรู้ได้ใหม่หมดเว้ยทุกคนยังไงก็ถ้าใครแบบชอบคอนเทนต์ของแปมนะคะแล้วก็เออรู้สึกว่าฟังสนุกดีอะไรเงี้ยก็ฝากติดตามเออฝากติดตาม <laughs> YouTube แปมอีสไดโนเสาร์นี้กันด้วยนะคะยังไงก็จะมีรายการใหม่ๆเพิ่มมาอีกเรื่อยๆก็จะมีเพื่อนด้วยจะมีแบบท่องเที่ยวด้วยนู่นนี่นะมีอีกหลากหลายเลยนะคะอันนี้เป็นการจุดเริ่มต้นของเราแล้วกันเนาะยังไม่เคยพูดชื่อรายการเลยแย่
อะไรก็มึงอีกคนนึงไงมึงไม่ใช่พิธีกรเอ้าแล้วมึงปิดรายการได้ไงเนี่ย
อ๋อกูไม่ใช่พิธีกรกูลืม
ไม่ฝาก
โอเค เอาเป็นว่าฝากรายการนี้ด้วย
ปิดปิดไปเถอะ
มึงฝากไอจีปะ
เออโอเค ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ดูไลฟ์สไตล์กันไปนานๆเนาะยังไงก็เป็นเพื่อนกันนั่นแหละ ไม่ใช่คนอื่นคนไกลไม่มีแฟนคลับ เพราะว่ารู้สึกว่าทุกคนเป็นเพื่อนกัน ยังไงก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้กับช่องแป๋มอีสไดโนเสาร์ด้วยนะคะ ก็รอดูกันด้วยนะคะว่าคลิปต่อๆไปเนี่ยจะเป็นอะไรออกมานั่นเองค่ะ